แต่ตอนนี้เราเราไม่รู้จริง มันต้องถอดดูอย่างเดียว
อืม โอเค
มันต้องถอดดูอย่างเดียว
ก็มีเรื่องของหัวฉีดนะ
หัวฉีดกับแหวน
อ่าอ่า
แต่การรื้ออ่ะ มันมันคงทำทีเดียวอ่ะ
อืมอืม
แต่ถ้ารื้อถ้าจะลองเปลี่ยนหัวฉีดอย่างเดียวแต่การไม่เปิดฝามันก็ได้ทำได้
อืม อืม
มันก็ต้นทุนคอสมันก็ถูกแต่อย่าลืมนะถ้าเกิดมันไม่หายมันต้องแก้ไปอีกถึงถึงขนาดขั้นแหวน นะถ้าแก้หัวฉีดมันเปิดแค่ฝาฝาบน
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน O-ring หัวฉีด เปลี่ยน O-ring หัวฉีดหัวฉีดมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมี O-ring อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะสวมไว้กัน กันน้ำมันเข้าไปในเครื่องเข้าไปในหัวลูกสูบ
อืม
ตัวนี้มันอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงไหน ถอดออกมาจะเห็นเลย
ถ้าถ้าเป็นเคสเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าอย่างที่ช่างพงหรือช่างที่หนึ่งบอกผมแล้วว่าอันเนี้ยผมว่าเป็นเป็นเสนอราคาแล้วผมจะให้ลูกค้าเขาตัดสินใจกับระยะเวลาที่เหลือ
ครับ ครับ
ตรงนี้ผมว่าน่าน่าจะโอเคแต่ส่วนเรื่องสตาร์ทตรงนี้ณปัจจุบันมัน
แต่
auto ไหม auto ไว้